เด็กอายุ สิบสาม เดินเล่นกับเพื่อนแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่แถวๆริมคลองจู่ๆมีวัยรุ่นจากไหนก็ไม่รู้มาเป็นสิบเลยนะฮะแล้วก็มาใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เด็กชายจนเสียชีวิตเอาดูภาพดูคลิปฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เด็กมันถึงคนนั้นไง ยิงตรงไหนอะ เหรอ แล้วจับได้ไหมคนยิง
คือสมัยนี้วัยรุ่นอายุแค่ สิบสาม ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะเออก็ถูกยิงแบบนี้แล้วเหรอฮะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วง ประมาณตีหนึ่งฮะชุมชนร่วมใจพัฒนาใต้เชิงสะพานข้ามคลองฮะในซอยพหลโยธิน ห้าสิบเจ็ด เขตบางเขนกรุงเทพมหานครนี่เองตำรวจแล้วก็ทีมกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอเด็กชายเนี่ยถูกยิงเข้าที่ลำคอเสียชีวิตใกล้กันเนี่ยเจอปลอกกระสุนตกอยู่สองนัดเพื่อนของเด็กชายเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนัดกันมานั่งเล่นกันตามปกตินี่แหละระหว่างที่เด็กชายกำลังเดินมาที่สะพานจู่ๆมีรถจักรยานยนต์มาจากไหนไม่รู้ว่าหกคันขี่มามีวัยรุ่นตามมาเป็นสิบเลยนะฮะจากนั้นก็มีชายวัยรุ่นสองคนแต่งกายชุดดำสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเดินเข้ามาตะโกนบอกว่าเฮ้ยไอ้โปรนี่คงจะเรียกชื่อนะนี่แล้วก็ยิง สามสี่ นัดก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ
ค่ะ เราก็ส่งน้องยาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับเหตุผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังคล้ายๆกันแหละค่ะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยปกปิดใบหน้า
อืม
ทำให้ไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุมันใช่คนแถวนี้หรือเปล่าค่ะ
อุ้ย มันบอกใช่แค่นั้นมันก็ ยืนตรงกลาง
กี่คนกี่คนที่มากัน
กลาง
ที่ยายเห็น
สามคนแล้วก็ใส่หมวกกันหมวกปิดหน้าหมดก็ได้ยินเสียงปั้งแล้วก็เห็นอุ้ยตายแล้วก็หมอบลงไป
สามคน กี่นัดครับที่ยายได้ยิน
สองสองนัดเรามาตามวิ่งมาตรงนี้นัดหนึ่ง
สองนัดหน้าบ้านยาย อ่าแล้ววิ่งตามมาตรงนี้ต่อ รวมแล้วกี่นัดยาย
สาม
ขณะที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเกิดจากการยิงผิดตัวและอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถาบันค่ะ
อ้าว
ผมมานั่งรอตีนสะพานฝั่งนี้ แล้วทีนี้ออมสินกำลังเดินตามมาแต่ผู้ก่อเหตุอะครับมายืนจ่อปืนตรงนี้ครับง้างปืนแล้วตอนแรกเขาตะโกนมา ผมทำเป็นไม่สนใจอะเพราะว่าผมกลัวผมไม่อยากมีเรื่องเลย ทีนี้เขาเขาลั่นไกลมาเขายิงมาหนึ่งนัดอะผมวิ่งเลยผมวิ่งหนีผมวิ่งเข้าซอกชายคลองไปครับออมสินมันโดนยิง หน้ามันขมำไปฝั่งนู้นครับ
ตอนนั้นสภาพของออมสินเป็นไงเมื่อกี้เราเห็น
เลือดออกปากแล้วแบบเลือดเต็มเสื้อเลยครับผมคิดว่ายิงผิดตัว ออมสินมันไปทำอะไรให้มันไม่ได้ทำอะไรให้อะ อยู่ดีๆจะมายิงออมสินมันไม่ใช่
ทางผู้กำกับการสภ.บางเขนก็บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะเตรียมการมาเป็นอย่างดีเพราะว่ามีการแต่งกายปิดบังตัวตนค่อนข้างที่จะมิดชิดและที่สำคัญยังชำนาญเส้นทางการหลบหนีด้วยตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่านะคะว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องอะไรกันแน่ค่ะ
เฝ้าเนี่ยเรา เราพอได้รู้รายละเอียดแล้วแหละแต่ว่าขอให้เป็นแนวทางสืบสวน ต่อไปดีกว่านะครับก็เบื้องต้นก็ เอ่อก็จะได้ดำเนินการในการดำเนินการของฝ่ายสืบสวนต่อไปนะครับทางคดีต่อไปก็ไล่ ก็เป็นการร่วมกันระหว่าง กอง
สาเหตุน่าจะมาเรื่องสถาบันของการศึกษาหรือยังไงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ระหว่างการสืบสวนนะครับแต่เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยเราเราพอได้รู้รายละเอียดแล้วแหละแต่ว่าขอให้เป็นแนวทางสืบสวนผมเชื่อว่าเป็นการเตรียมการเพราะว่าหนึ่งก็คือในที่เกิดเหตุเนี่ยเราเห็นการขับรถเข้าไปในซอยแล้วก็ก่อนการยิงเนี่ยก็มีการตะโกนว่ามีนโปกมีนโปกใช่ไหมอะไรประมาณนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ
เดี๋ยวคงต้องรอชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็สอบถามพยานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะฮะน่าจะพอได้ข้อเท็จจริงว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยทำไปทำไมกันแน่นะครับไม่รู้ว่าตั้งใจยิงยิงผิดตัวหรือว่าเรื่องของสถาบันนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ